สำหรับคุณแม่ที่จินตนาการว่าอยากอุ้มหลานแบบตาน้ำข้าวลูกครึ่งอะไรอย่างนี้
Grandma สายฝอโอ๊ยรอมานาน
หนุ่มโสดคนต่อไป พูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai
ได้ครับพี่
ได้โอ้ได้ครับพี่ สบาย
สวัสดีครับผมชื่อ Jack Ferguson นะครับมีแจ็คต้องมีโรสด้วยผมโสดมาตามหารักนะครับ
โอ้
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่เคยทำอันนี้
ตั้งแต่มาเมืองไทยคุณยังไม่เคยมีการเลือกผู้หญิงเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่เคยมาเทคมีเอา
มีแจ็คแล้วก็ต้องมีดีมค่ะ
ในหนังเขาแจ็คกับโรสในแจ็คกับดรีมเลย
แจ็คกับดีมค่ะ
สาวสายเกาอะ ไม่ใช่สาย yes
ไม่ใช่สายฝรั่งเลย
ใช่ค่ะ
พบไปก็ไม่ yes say no อย่างเดียวเลย
ผมเป็นนักมวยก็นายแบบแจ็คชอบมวยตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อของแจ็คเขาเป็นแชมเปี้ยนที่ออสเตรเลียครับถ้ามีแฟนถ้าเธอสนใจเรียนมวยแจ็คสอนได้ครับ
ดูหนักแน่นแข็งแรงดูแลลูกเราได้
หนูขาดสองท่อนเลยนะถ้าเขาเตะที
ไม่เป็นไรแม่ยังอยู่
เหมือนพ่อของลูกที่ทิ้งเราไปค่ะรับไม่ได้
คือยังไงผัวคุณเคยเป็นนักมวยเงี้ยเหรอฮะ
ใช่แล้วก็ลักษณะอย่างนี้เลย
ขนาดเตะยังขนาดนี้
ลูกเราไม่น่าไหว
เราต้องร้องขอชีวิตกันเลยนะ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเองต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับช่วงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยแบบนี้ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ คุณแม่ขอเลือก 16 ครอบครัว 16 สาวโสดและ 16 คุณแม่มาอยู่รวมกันเพื่อลุ้นซิว่าผู้ชายที่โผล่มาในกระสวยคนนี้ฉันอยากจะได้เป็นลูกเขยไหมแล้วก็ลุ้นอีกชั้นหนึ่งว่าแม่ฉันจะปล่อยผ่านไหมและถึงเวลาฉันก็จะตัดสินใจด้วยตัวฉันเองมันเป็นบรรยากาศสนุกสนานขัดแย้งพอประมาณแต่เพลิดเพลินแบบนี้แหละครับทุกสัปดาห์
แต่ถ้าเกิดว่ามันเคาะแล้วมันลงตัวมันมีโอกาสแต่งเลยนะเพราะว่าแม่เข้าแล้วอ่ะไม่ต้องรอเวลาแล้ว
โอเคสมัยนี้อะไรก็รวดเร็วนะฮะ
รีบถ้าไม่ใช่จะได้แบบโอเค reject เปลี่ยนใหม่
เมื่อก่อนคบกันเป็นปีๆกว่าจะได้เจอพ่อเจอแม่วันนี้โบ๊ะปั๊บรับโชคเจอแม่เจอพ่อคุยกันเสร็จสับ
ที่บ้านหนูนี่สมัยก่อนบอกเลยว่าถ้าเจอผู้ชายแม่ขอเลยว่าห้ามจับมือ
เหรอฮะ
อย่างอื่นเขาไม่เคยขอไว้
จับอย่างอื่นได้ห้ามจับมือ
ใช่ค่ะ
บ้าบอเอา3 วิคืนมา แม่ลูกคู่ใหม่อยู่กับเรานะฮะแม่เพชรและน้องดีมอยู่กับเรานะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีนะครับ
มีความเป็นวินเทจ
เอาละสำหรับคุณแม่ที่จินตนาการว่า อยากอุ้มหลานแบบ ตาน้ำข้าวลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ อยากมีหลานแบบเป็นหลานลูกครึ่ง
สายฝอโอ้ยรอมานาน
เพราะนั้นจับตาดูหนุ่มโสดคนนี้ให้ดีหนุ่มโสดคนต่อไป
What you gotta do to get a little love? Get a little, get a little. What you gotta do, what you gotta do? What? Did somebody just say hello? Nah, I'm flying Han style, solo. Do you like that Star Wars reference, baby? There's more where that came from. Catch a movie later? Guess I'll see you around. I got a busy week too. I'm watching X-Files. Could be the Mai Tai doing things, but hey, you know what? I'm calling that a win.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. I got one extra ticket, do you like comic
สวัสดีครับ
Someone must think I'm pretty, fly right
สวัสดีครับ
Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing, I said it, I meant it, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Mr. Spock.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงไม่รู้แล้วนะ แต่ไหว้สวยนะ ปกติชาวต่างชาติเขาจะไหว้ไม่ค่อยเป็นก็จะ อะไรอย่างเงี้ยนี่กันมาเลยโอ้โหขึ้นหน้าเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไหว้เป็นเลยโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนว่าคุยกันลำบากหรือเปล่าพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai
ได้ครับพี่
ได้โอ้ได้ครับพี่ สบายได้ครับพี่ และไทยมากได้ครับพี่
Yeah, I can smoke English.
Speak ครับ
Speak เหรอ
ไม่ใช่ smoke ครับโอ้ยคุณขายหน้าประเทศชาติหมด โอเครู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
มี ความสุขมากนะครับโดนเด่นนะครับเพราะว่าไม่เคยทำอันนี้
เขามีความสุขนะเขาไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเลย
ตั้งแต่มาเมืองไทยคุณยังไม่เคยมีการเลือกผู้หญิงเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่เคยมาเทคมีเอาแซ่
โอเคค่ะ
คุณนี่ก็ชอบถามอะไรให้ขายหน้าประเทศชาติเอาละ แนะนำตัว ให้พวกเรารู้จักกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Jack Ferguson นะครับ มีแจ็คต้องมีโรสด้วยผมโสดมาตามหารักนะครับ
โอ้ มีแจ็คต้องมีโรสนะครับ ผมโสดมาตามหารักไอ้ยะ นี่ไม่ธรรมดา
แต่เขารู้ใช่ไหมว่าแจ็คกระดอสั้น
ไม่ใช่แนะนำสกุล เอาล่ะคุณแม่ จินตนาการนะครับ จินตนาการถึงหลานของเราอะครับ เราจะมีหลานเป็นแบบลูกครึ่งเลย
Grandmom Mama
ผมทองเลยอะตาฟ้าเลยอะแล้ววิ่งกระดุกกระดิกอยู่ในบ้านเลยอะจะดีแค่ไหนอะเพราะฉะนั้นลูกสาวถอยหลังไปครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ดับไป3คน เหลือ13คน อ่ะเราจะมาดูกันสิว่าบ้านที่ดับไฟเนี่ยเขายังไงแต่ก่อนอื่นต้อนรับแม่เพนและน้องดรีมก่อนนะครับต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ นะครับ ดีใจที่แม่ลูกคู่นี้มาร่วมสนุกกับเรานะครับ แม่เพนครับ คุณเปิดไฟไว้ ผู้ชายคนนี้น่าสนใจยังไง
มือนุ่มค่ะ
มือนุ่ม
มือนุ่ม แล้วก็มีแจ็คแล้วก็ต้องมีดีมค่ะ
ในหนังเขาแจ็คกับโรสนี่แจ็คกับดรีมเลย
แจ็คกับดรีมค่ะ
คือมือนุ่มมาก
มือนุ่มมาก
จินตนาการไปยังหลานเราที่จะเป็นลูกครึ่งน่ารักน่ารักหรือยังคิดไปขนาดนั้นเลยไหม
ก็คิดอยู่บ้างแหละค่ะ
แล้วดีมครับคิดยังไงถ้าจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยใช้คำว่าได้เลยได้ค่ะเยี่ยมเลยโอเค เยโอ แกเปิดไฟนะ
ดูเขายิ้มดินะ
น่ารักน่ารัก
ตรงนี้เขาน่ารัก
โอ้หล่อด้วย
ลองไม่เถียงแต่ก็ดูซะเอ้ยดูเขาเตี้ยไปนิดนึง
อ่ะหนวดเยอะกว่ากูอีกอ่ะทำไมทางนี้ไม่ดับไฟอ่ะ
ก็บอกไม่ได้วัดคนที่หนวดไม่ชอบก็จริงแต่ไม่ได้วัดที่หนวดไง
โอเคแล้วทำไมเราเปิดไฟอ่ะ
ก็เขาก็ดูนอบน้อมแล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีครับเราก็ถามว่าอ้าวพูดไทยได้ด้วยพูดได้ครับ ก็คือเขาก็ยังพยายามที่จะคุยกับเราหรือพยายามเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมาเรียนภาษามาบ้างแหละ
แล้วถามลูกสาวเราไหมอยากกินฝรั่งไหมลูก
ไม่ถามแล้วอันนี้ใช้นี่ลูกอยากกินไม่กินค่อยว่ากัน
เปิดไว้ก่อนเลย
เปิดไว้ก่อนเลย
คุณน้ำผึ้งครับคุณดับไฟอะครับ คุณกะจะไม่ให้ลูกได้คบกับใครเลยเหรอครับคุณมาดับไฟอย่างเดียวเลยครับทำไมดับไฟล่ะครับคุณน้ำผึ้ง
ไม่นิยมของต่างชาติค่ะ
อ๋อ มันติดขัดตรงไหนฮะ
<laughs> ก็เดี๋ยวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
วัฒนธรรมอะไรอย่างนี้
คนละวัฒนธรรมคนละชาติคนละภาษาเดี๋ยวมันจะเข้ากันลำบาก
จริง
อันนี้เข้าใจได้ก็เป็นหลายเรื่องที่คนกังวลนะฮะอ้าวคุณนิชชี่คุณเปิดไฟนะ
เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เปลี่ยนชื่ออะไรฮะ
ชื่อโรสค่ะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นชื่อโรสโอเค
นี่ไง บอกว่าให้ลูกนะท่องไว้นะ
ให้ลูกสิมาดูให้ลูก
ค่ะ
ทำไมเราเปิดไฟ แน่น ให้ลูกดูให้ลูก แม่เหมือนจะเอาเอง
ไม่วางตาเลย
ก็ให้ลูกได้มีโอกาสฝึกภาษา
อ๋ออยากให้ลูกได้เรียนภาษาได้ฝึกภาษาโอเค
ใช่ค่ะ
ดีเปิดไฟไว้ก่อน
ใช่
อ่ะแม่นุชครับ แม่นุชเปิดไฟ
ว่าอยากได้หลานเป็นลูกครึ่งบางคงจะน่ารัก
อยากมีหลานเป็นลูกครึ่ง อยากมีหลานเป็นลูกครึ่งเลย
คงจะน่ารัก
คงจะน่ารักเลยนะฮะ
ลูกก็สวยพ่อก็หล่อ น่าจะ
ลูกสวยพ่อก็หล่อหลานน่าจะน่ารักงั้นแปลว่าถ้าวันนี้ได้เดทก็อย่ารีรอเลยนะฮะจะได้อีก9 เดือนจะได้มีหลานเลย จ้าเลยจ้าเลย
อยากมากเลยอยากมีหลานเป็นลูกครึ่ง
อยากถามลูกเราหรือยังนะฮะ
เนาะ จ้าจ้า
ลูกงงเลยให้แม่กูมาทางไหนวะเนี่ย เอา ยังไงคุณต้อย
ชอบ
อ๋อคนนี้ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับแม่เย็ดเก่ง
โอเคสบายแล้วกู เหนื่อยแล้ว
เอาอุ้ยไม่ธรรมดาเลยยายต้อย
คุณต้อยพังงานเนี่ยเยสทั้งวันเลยนะฮะแต่ว่าคุณต้อย101 say no say no เลย ทำไมล่ะครับ
ก็ชอบฝรั่งอยู่นะคะแต่ก็ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กไปหน่อย
ค่ะ
อุตส่าห์เป็นฝรั่งทำไมไม่ตัวโตมาหน่อยเงี้ยเหรอฮะ เรานี่เลือกเยอะเหลือเกินสูงต่ำดำเตี้ยนี่มีประเด็นกันหมดอะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อ้าวคุณเกตคุณดับไฟฮะ
สาวสายเกาค่ะ <laughs> ไม่ใช่สายเยส
อ๋อลูกสาวสายเกาหลีนะฮะไม่ใช่สายเยส
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สายเยสสายเกา
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่สายฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ลูกสาวไม่ใช่สายเยส
ใช่
คบไปก็ไม่ yes say no อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบสไตล์เอเชียมากกว่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
โอเคโอเค อ่ะคุณแตน คุณเปิดไฟ
ชอบสายฝอ
ชอบสายฝอชอบเลยนี่ชอบ
แต่น้าเน็กเขาเป็นคนมีหนวดที่ดูแลรักษาเกลี้ยงเกาโกนสะอาด อันนี้อนุโลม
อ่ะ อคติเราอคติอ่ะ
มันไม่ฝออ่ะ
ก็ได้โอเค ยายแตนแกอย่างนี้กับฉันใช่ไหมโอเคได้เลยก็ได้ คุณขวัญคุณเปิดไฟ
You so handsome.
โอเค You so handsome โอเคง่ายๆชัดๆเลย แล้วลูกสาวว่าไงฮะ
ดูดี
โอเคแม่บอก you so handsome ลูกเรา you so ใหญ่
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเอาละ ตอนนี้ก็ ดับไฟไป3บ้านโอเค เหลือ13บ้านถือว่ายังเหลืออีกเยอะแยะเลยที่อยากรู้จักคุณนะเพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ดีกว่า ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับเราอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
สวัสดีครับผมชื่อ Jack Ferguson อายุ 28 ปีผมเป็นนักมวยก็นายแบบเป็นคนนิวซีแลนด์ครับผมอยู่ไทยประมาณ 6-7 ปีครับตอนนี้แจ็คยังไม่มี plan ครับนิวซีแลนด์ครับจะอยู่ไทยอีกนานผมเป็นครูสอนมวยที่มาร็อกจิมพระราม 3ครับผมสอนเกือบทุกวันครับอาทิตย์ละ5วันแจ็คชอบชกมวยตั้งแต่เด็กเพราะว่า พ่อของแจ็คเคยเป็นนักมวยที่ออสเตรเลียด้วยเขาเป็นแชมเปี้ยนที่ออสเตรเลียครับบางครั้งตอนแจ็คสอนลูกค้าผู้หญิงใช่ไหมตอนจับแขนจับมือเพราะว่าจะสอนแต่ว่าแฟนเก่าหึงตอนแจ็คสอนลูกค้าเป็นผู้หญิงต้องช่วยใส่นวมช่วยใส่แบบ ทำทุกอย่างเพราะว่าเขาไม่เคยรู้อะไร แต่ว่าแจ็คไม่ค่อยชอบดราม่าไม่ชอบมีปัญหากับแฟนครับปกติแล้วแจ็คชอบผู้หญิงน่ารักก็นิสัยดีครับแจ็คชอบผู้หญิง healthy ก็ผู้หญิงแบบชอบออกกำลังกายครับนิดหน่อยแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งชอบผู้หญิงแบบหุ่นดีครับปกติแจ็คชอบชวนแฟนมาออกกำลังกายด้วยเพราะว่าแจ็คอยากให้แฟนเป็น สุขภาพดีครับถ้าขี้เกียจบางครั้งมันโอเคเพราะไอเข้าใจเธอไม่ใช่นักกีฬาด้วยแต่ว่าถ้าแบบไม่ได้ทำอะไรทั้งวันใช่ไหมคิดว่าแบบขี้เกียจนิดหน่อยนะ ใช่ไม่ค่อยชอบถ้ามีแฟนถ้าเธอสนใจเรียนมวยแจ็คสอนได้ครับแจ็คชอบ outdoor activity ด้วยครับถ้าจะไปเดทครั้งแรกชอบไปเรียนยิงธนูตอนแจ็คที่นิวซีแลนด์แจ็คชวนแฟนเขาไปเดินที่ภูเขา Yeah, I kind of want to be like you get to know each other because if you just sit at the cafe or especially across from each other trying to eat and she's like watching you, kind of nervous. It feels kind of like a job interview. I feel like if you go and play an activity, it's easier to break the ice or easier to get to know someone better. ฝากถึงสาวๆกับคุณแม่นะครับชกมวยต้องชกบนเวทีถ้าอยากได้คนที่ดีเปิดไฟไว้ให้ผมนะครับ
ใจนักมวย
มวยนะฮะเอาอย่างนี้ ดูแต่ใน VTR มันไม่มัน เราอุตส่าห์มีนักมวยมาในรายการเพราะฉะนั้นเรามาดูลีลาหมัดมวยเขาหน่อยไหม
ให้เขาจะมาลองต่อยให้ดูเหรอ
ต่อยเลยเนี่ยนะ
อ๋อ ไปเปลี่ยนชุดสิไปเปลี่ยนชุด
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูครับเขาครับ
เขาอะค่ะ
ครับเราสองคนยืนดูครับ
ล่อเป้าไหมล่อเป้า
ล่อเป้า
ใช่แบะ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 
ไม่ใช่เอาเป้าคุณไปล่ออย่างนั้นเรามีเครื่องมือโอ้ยรายการอ่ะมาแจ็คทางนู้นเลยครับ
I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Yeah, I'm ballin'. Yeah, I'm ballin'. Been ballin'. Yeah, I'm